ตอนที่ยังจีบกัน อะไรอะไรก็ดี คำหวานก็มาทุกวัน ความใส่ใจก็เต็มร้อย แต่พอวันและเวลาผ่านไป หลายคู่เริ่มลืมไปว่า อะไรที่ทำให้เราตกหลุมรักกันตั้งแต่แรก อยากจะบอกว่าจงรักกันให้เหมือนวันแรกที่จีบ แต่จงเข้าใจกันให้มากกว่าวันนั้น เพราะความรักที่ยืนยาวไม่ใช่เพราะแค่คำหวาน แต่เป็นเพราะเราเข้าใจกันมากพอที่จะไม่เดินหนีในวันที่มันไม่ง่ายเลย อย่าปล่อยให้ความเคยชินมาพรากความใส่ใจ และอย่าปล่อยให้ใครคนหนึ่งหมดความพยายามก่อนจะนึกขึ้นได้ว่า ความรักต้องดูแลกันและกัน ไม่ใช่ปล่อยผ่าน หรือให้ฝ่ายหนึ่งดูแลอยู่ฝ่ายเดียว เพราะสุดท้ายแล้ว ความรักที่ยาวนานที่สุดอาจไม่ใช่ของคู่ที่หวานที่สุด แต่เป็นของคู่ที่ยังอยากจะเข้าใจกัน แม้ในวันที่ไม่เข้าใจกันเลย อย่าปล่อยให้ความเคยชินทำให้ลืมที่จะดูแลกันแบบนั้น เพราะความใส่ใจไม่ควรจะลดลงเมื่อความรักเติบโตขึ้น รักที่ดีไม่ใช่แค่ฟังคำพูด แต่ต้องฟังความรู้สึกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดนั้นด้วย คู่รักที่รักกันยาวนาน ไม่ใช่คู่ที่ไม่มีปัญหาเลย แต่เป็นคู่ที่กล้าคุยและกล้าฟัง แม้ในเรื่องที่ไม่อยากฟังและไม่อยากได้ยิน คำว่าขอบคุณนะที่อยู่ข้างๆกัน อยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะ บางทีมันช่วยเยียวยาความเหนื่อยใจได้มากกว่าที่คิดนะครับ